สวัสดีครับ วันนี้คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ พามาชมอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ด้านนี้มาจาก วิภาวดีรังสิตนะครับเพื่อนๆถนนวิภาวดีนะครับ ทางที่จะไปดอนเมือง ทางที่จะไปมิตรภาพทางที่จะไปเส้น นครสวรรค์นะครับ ส่วนทางตรงข้ามอนุสาวรีย์ถ้าจำไม่ผิดก็คือไป สวนสุนันทานะครับ มหาลัยมหาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับเพื่อนๆ พามาชมบรรยากาศกันนะครับ คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ผมมาจุดนี้อยู่ประมาณน่าจะ เกือบยี่สิบครั้งนะครับผมไม่ใช่คน พื้นที่นี้นะครับ อยู่จังหวัดชัยภูมิครับเพื่อนๆแต่บังเอิญลูกสาวเรียนอยู่ที่สวนสุนันทานะครับมหาลัยราชภัฏ สุนันทาครับสวนสุนันทานะครับ แล้วก็จบปีนี้พอดีนะครับ ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งตอนนี้ ไปโครงการ Head and Power อยู่ประมาณไม่เกิน สี่ห้า เดือนนะครับสหรัฐอเมริกานะครับเพื่อนๆ ชมบรรยากาศกันสดๆเลยนะครับไม่สดละเดี๋ยวผมลง อัพเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะครับ จะวุ่นวายสักหน่อยนะครับเพื่อนๆเป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิซึ่งผมมาไม่ได้ทำคลิปแบบ ก็เลยยังไม่ได้ดูประวัติจนละเอียดนะครับ แต่มาทีไรได้ถ่ายลงตลอดแต่ผมก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับเพื่อนๆมาถึงผมก็ดีใจมากว่ามาถึงอนุสาวรีย์แล้วก็ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดการขับรถก็คือ เหมือนกับผมใช้คำตัวผมเองว่าบ้านนอกเข้ากรุงนะครับ แล้วก็จะรู้สึกว่า ขับยากครับสำหรับผมนะครับ รถเยอะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่วันเสาร์วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเพื่อนๆ ดูมุมนี้เหมือนไม่วุ่นวายนะครับ พอลงไปเข้าจริงนี่ รถเยอะมากนะครับ แต่ละจุดนะครับ คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ พามาชมอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ